สวัสดีทุกคนนะครับผมพบผมนะครับไซมอนนะกำลังจากอวกาศเอง โอเคครับ เราก็มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นเป็นการคลายปมเรื่องราวของฮานะนะครับผมเป็นผีตัวแรกที่ อาละวาดนะครับ อ่ะเราไปดูกันดีกว่าปะเรื่องราวมันจะเป็นยังไง ไป let's go
ยังมีผู้คนอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะผมที่ยังไม่ได้กดติดตามไซมอนนะครับ รบกวนกดให้หน่อยนะ
จุดๆประทับใจจริงๆเลย คุณรอดจากแผนกเปียโน และแผนกแกะสลัก อืม แล้วก็ แผนกแฟชั่นด้วยใช่ไหม อยากรู้ว่าคุณจะรอดได้นานแค่ไหน รอพอช่วยด้วย ฉันควรสังเกตอีกสักหน่อยไหม หืม Ann เกิดอะไรขึ้น อ่า คุณโอเคไหม ใช่แล้ว นั่นคือเธอ เอ๊ะ ว่าไง Ann ฉันรู้ว่าเธอกลัว แต่เราไม่มีเวลาคุยกันแบบนี้จริงๆนะ ที่นี่เริ่มอันตรายมากแล้ว เราควร ไปที่อื่นก่อน ก่อนเธอจะมาอีกครั้งนะ ฉันเคลียร์ห้องข้างหน้าแล้ว มันควรจะปลอดภัย ที่เดินไปนะ Let's go Ann หึ มีอะไรเหรอ Ann โอ้ ใช่ ฉัน ทำลายพวกเขา แต่กังวลมากเกินไปเลยนะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ มันได้แค่งานศิลปะน่ะ พวกเขา จะทำร้ายเราอยู่แล้วนะ ไปกันดีกว่า นี่เรา ฉันตรวจสอบพื้นที่ทั้งหมดแล้วนะ ยกเว้นประตูนี้ ฉันไม่รู้นะว่าอะไรรออยู่ข้างหน้าแต่ ทางออกของสถานที่ที่ถูกทิ้งนี้จะต้องอยู่ในไหนสักแห่งหลังประตูนั่นแหละ ฉันมีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ มันใกล้จบแล้ว อดทนอีกหน่อยนะ ไปกันเถอะ Ann หืม คุณกลัวเหรอ ไม่ต้องกลัวนะ Ann ไม่ต้องกลัวนะ Ann เราผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดในโรงเรียนมาแล้วนะ คราวหน้ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ แม้ว่าจะมีฉันจะทำให้มันมั่นใจว่าอันตรายเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ไปกันเถอะ มันเป็นทางตัน ไม่นะ ไม่ถูกต้อง บางทีเราอาจจะเลือกผิดที่ โอ้ มันทำได้อย่างไรอ่ะ เดี๋ยวเปิดอะไรอ่ะ ขอโทษ ฉันไม่ได้จริงๆในเรื่องนี้นะ ฉันไม่เก่งเรื่องคอมเลย นั่นอะไรนะ Ann วิดีโอไฟล์เหรอ หืม เปิดมาแล้ว คาร่า ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม อืม ใช่ คุณแน่ใจใช่ไหม ใช่ ฉันสบายดี เกิดอะไรขึ้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกนะ หืม เพียงแต่ว่าคุณยังไม่เริ่มงานใดๆเลย และเริ่มเรียนสายบ่อยขึ้นนะ ฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่บ้านเหรอ ฮานะ ขอบคุณสำหรับความกังวลนะ ฉันขอรับรองว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ ทุกอย่างโอเค จุดจุดจุด เอาล่ะฮานะ ฉันหิวแล้วไปกันเถอะนะ ตอนนี้ครับเริ่มเริ่มเริ่มแบบคลายปมแล้วผม คาร่า คุณเป็นคนโกหกที่แย่มากเลยนะ เอ๊ะ เอ๊ะ อาจารย์ใหญ่ คาร่า อาจารย์ใหญ่ไม่ใช่เหรอ พวกเขาไปไหนกันน่ะ ที่นี่คุณบ้าหรือเปล่า แล้วถ้าเราโดนจับได้ล่ะ เอ๊ะ ใจเย็นนะปลอดภัย เชื่อฉันสิ ช่วงนี้ไม่มีใครมาที่นี่หรอกนะ เราทำที่อื่นกันได้ไหมอ่ะ ฮะ ทำที่อื่นกันได้ไหม เอ๊ะ แน่อาจารย์ คุณควรจะฟังฉันนะ ไม่งั้นข้อตกลงของเราเป็นอันโมฆะไปได้เลย เข้าไปในรถเลย คาร่า เกิดอะไรขึ้น คาร่า อะไร เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ คุณทำอะไรอยู่ในรถกับคาร่าน่ะ ไม่มีอะไร คุณมาจากแผนกอะไร ไร้สาระ ฉันฉันบันทึกในมือถือฉันแล้วนะ ฉันต้องการความช่วยเหลือในในเรื่องเกรดเรื่องการเงินของเธอ อ่าอื้อหือ เราทำข้อตกลงกันแค่แหละ เอ๊ะ อะไรอ่ะ เลวอ่ะ ทุกอย่างไปตามการยินยอมของคาร่านะ ฉันรู้ แต่มันผิด เธอไม่ใช่คนเดียวใช่ไหม คุณหมายความว่าไงอ่ะ ฉันได้ยินข่าวลือ ฉันได้ยินข่าวลือวิธีการตัดสินใจว่าจะจัดแสดงงานศิลปะใดในในนิทรรศการ มีผู้หญิงอีกหลายคนที่คุณตกลงด้วยใช่ไหม คุณไม่มีหลักฐานหรอกนะ อืม ฉันจะแจ้งตำรวจ ไม่ อย่านะ คุณกำลังทำอะไรอ่ะ ไอ้ผอ ส่งโทรศัพท์ของคุณมาให้ฉัน แล้วลืมเรื่องนี้ทั้งหมดซะ อย่านะ อย่าทำฉัน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ทุกคนช่วยกันด้วยนะ อืม โอ้ ไม่นะ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจ <laughs> ความใหญ่ ฉันจะฆ่าแก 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 ฉันและโรงเรียนแห่งนี้ ถึงนักศึกษาทุกคน โรงเรียนจะปิดทำการหนึ่งวัน เพื่อซ่อมบำรุงอาคารฉุกเฉิน ห้ามไม่ให้ผู้ใดอยู่ในโรงเรียนตลอดทั้งคืน กรุณากลับบ้านหลังจากเรียนจบวันนี้ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ทุกคนหายตัวไป ตอนนี้มันควรจะปลอดภัยสิ หืม เปิดไม่ออก ให้ตายเถอะ มันเกือบเช้าเหรอเนี่ย เฮ้ย ก็ดามิด ฮะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่น่ะ เรียบร้อยนะครับ โดนกลางอาณาเขต สวัสดีมีใครอยู่ไหม ที่เป็นการแกล้งกันเหรอ แกล้งนะ What อะ เธอ เธอ
อ่า
โอ้ สวัสดีตอนเช้าอาจารย์ใหญ่ หายากนะที่เจอคุณในตอนเช้าเนี่ย ฮ่า อย่าเข้าไปนะ เธอ เธอ หืม อาจารย์ใหญ่ วันนี้โรงเรียนปิดน่ะ หา กลับบ้านและแจ้งเจ้าที่ทุกคนอย่าเข้ามานะ อาจารย์ใหญ่ ที่แกล้งกันเหรอ ฉันมีสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนเริ่มชั้นเรียนน่ะ ไม่ไม่ อย่าเข้าไปนะ มันอันตราย หืม อาจารย์ใหญ่คุณโอเคหรือเปล่า ฉัน ประกาศประกาศ นักศึกษาและบุคลากรทุกคน ขอความกรุณาทุกท่านด้วย ฉันมาที่นี่เพื่อประกาศเพิ่มกฎใหม่ของของเรา ณ วันนี้ไม่อนุญาตให้ใครอยู่โรงเรียนหลังเวลาสามทุ่ม คุณไม่รับอนุญาตให้พักค้างคืน ในสถานที่แห่งนี้อีกต่อไป นักเรียนหรือเจ้าที่ที่ไม่ทำตามกฎของโรงเรียนจะถูกลงโทษตามนั้นนะ What? อะไร เที่ยงคืนแล้ว ฉันรู้ว่ามัน ฉันรู้ ฉันไม่ได้ ฉันไม่ได้ประสาทหลอนนะ อาจารย์ใหญ่ ฟังนะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือคุณทำอะไรอยู่ แต่ ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้จะทำมันนะ มันไม่ใช่ความผิดของฉัน คุณสามารถเดินออกไปได้ และสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น จุดจุดจุด ฉันขอโทษ โอเคไหม คุณอยากให้ฉันทำอะไรเหรอ จุดจุดจุด ฉันจะทำทุกอย่างแค่หยุดทั้งหมดนี่ โอเคไหม ได้ ฉันจะพาคุณไปด้วย ร่วมกับโรงเรียนนอกแห่งนี้ เราจะได้เห็นดีกัน นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย เรื่องทั้งหมดจึงเริ่มต้นขึ้นที่นี่เหรอ ฮานะ และอาจารย์ใหญ่ ฮะ ฉันรู้ความรู้สึกไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ คุณพร้อมไหม Ann ไปพร้อมแล้ว chapter ห้า ตอนจบ Ann รอก่อน ที่นี่คืออะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ Ann ระวังด้วยนะ ออกจาก ไม่น่ายากนะผม กลับมา เดี๋ยวนะครับ ออกก็ออกนะครับ ไม่ใช่ อีกก้าวหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่สนอะไรแล้วครับ ผมจะไปอย่างเดียว คำเตือนครั้งสุดท้าย ออกไป หรือว่าฉันจะฆ่าคุณ Ann ล็อกเกอร์นั่น ฉันไม่สามารถ หยุดเดี๋ยวนี้ รับสิ่งนี้ไปและกลับมาอีก คุณรับกุญแจ ตอนนี้กลับยังที่ที่คุณจากมา โอเคผม ผมจะรีบไปให้ไวที่สุดนะครับ ปึ๊บ กุญแจทางซับซ้อนซ่อน ฮะ เราอยู่ที่ไหนอ่ะ น้องฮาน่านะครับผม Ann นี่คือทางออกใช่ไหม มันไม่มีข้อผิดพลาดเลย ลองใช้กุญแจนี่ดูสิ คุณไขกุญแจ ใช่ เราทำได้นะ เอ๊ะ เหมือนแปลกๆนะผม มันจบแล้ว ใช่ ไปกันเถอะ เอ๊ะ แปลกๆนะ โชคดีนะ Ann เอ๊ะ เหมือนรอพอเป็นผีนะครับ เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย โดนหักมุมแล้วผมอะ คุณจำไม่ได้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ มีคุณรอพอโอ้โห สามมาด้วยกันนะ คุณสับสนและพยายามนึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าที่คุณพยายาม คุณกลับล้มเหลวในในการจดจำสิ่งที่เกิดขึ้นนะ คุณตัดสินใจกลับบ้าน คุณหลบหนีได้แล้ว จบ เอ๊ะ คุณรอพอ เขียนกับโดย แจสัน เอส ผู้ช่วยฝ่ายศิลป์ เดี๋ยวนะครับ ที่รอพอมาช่วยเรานี่ เพราะว่าเขาเป็น ผีใช่ไหม ผมถึงว่าล่ะทำไมเขาถึงแบบว่าดูแบบใจเย็นจัดเลย และเขารู้จักผีทุกผีทุกตัวนะครับ ในชั้นที่เราผ่านมานะครับผม ชั้นศิลปะ ชั้นหัตถกรรม แล้วก็ห้องดนตรีนะครับผม โอเค จบแล้ว